สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้จะมานำเสนอเหรียญมหามงคล ใบขี้เหล็กนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธท่านได้สร้างเองนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อหาเงินสมทบทุนดำเนินการสร้างโครงการชลประทานผันน้ำจากเขื่อนลำคันชู อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ สู่วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นที่เก็บกับน้ำสำหรับการบริโภคนะครับของประชาชน ตามที่ปณิธานของหลวงพ่อคูณท่านได้ตั้งเอาไว้ การสร้างคลองชลประทานนี้ใช้ระยะทางทั้งสิ้น 26 กิโลเมตร ใช้เงินก่อสร้างประมาณ 150 ล้านบาทนะครับ และทีนี้เราก็จะมา ส่องขยายนะครับ การส่องขยายดู เหรียญใบขี้เหล็กนี้นะครับ จะทำให้เห็นถึง พัฒนาการของ การแกะแม่พิมพ์เหรียญยุคใหม่นะครับ เหรียญที่เราเห็นนี้ก็คือลักษณะของการแกะแม่พิมพ์ในยุค 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่ามีความคมชัดนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของเหรียญจะดีมากนะครับ เหรียญใบขี้เหล็กนี้สังเกตให้ดีนะครับ จะมีรอยแตกนะครับ เนื่องจากว่าแม่พิมพ์ได้ถูกใช้ ในการ ตีเหรียญมาเป็นจำนวนมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญ นวโลหะนะครับ เหรียญนวโลหะนี้มีการสร้างทั้งสิ้น 3,999 เหรียญ ราคาจองครั้งแรกก็คือ 1,000 บาทนะครับ เรามาดู การขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับ นี่คือกำลังขยายอยู่ที่ประมาณ 200 เท่าเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ผู้แกะแม่พิมพ์ ให้ความ ประณีตบรรจงนะครับ มีการต่อโค้ดตัวนะนะครับ แล้วก็วบลโค้ดวบลนี่คือโค้ดวัดบ้านไร่นะครับ ผิวเหรียญที่ผ่านการกระแทกเนี่ยจะมีการวิ่งของ กระแส ของเหรียญเนี่ยจะวิ่งกระจายออกมานะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นนี้นี้จะมีการสร้างทั้งสิ้นอยู่ 6 เนื้อนะครับผม จะมีการสร้างทั้งสิ้นอยู่ 6 เนื้อไม่รวมกับชุดของกรรมการนะครับ โค้ดตัวนี้เป็นตัวยะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งหมายถึงพระศรีอริยเมตไตรนะครับ นี่คือการขยายเราจะเห็นว่าการตอกโค้ดนะครับ เหรียญนี้สร้างในปี 2557 นะครับ เป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมเหรียญหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในบรรดา เหรียญที่ผ่านการ จัดสร้างมานั้นมีไม่มากหรอกครับที่ทางวัดบ้านไร่และก็หลวงพ่อคูณท่านจะดำเนินการจัดสร้างเองนะครับ รายละเอียดของเหรียญมหามงคลพิมพ์ใบขี้เหล็กนั้น จะมีเหรียญเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะเนื้ออัปปะก้าเนื้อทองทิพย์และเนื้อฝาบาทนะครับ แต่ทีนี้ เราก็มาดูรายละเอียดของเนื้อนวะนะครับเห็นไหมครับนี่คือการตอกโค้ดวบร มันมีลักษณะการตอกคล้ายๆกับการตอก มิ้นท์มาร์คของเหรียญอเมริกันในยุคก่อนนะครับเหรียญอเมริกันสมัยก่อนนี่ก็ใช้คนนะครับเป็นคนตี mint mark P D นะครับ P นี่ย่อมาจากฟิลาเดลเฟีย D ย่อมาจากเดนเวอร์ ส่วนบนเหรียญของหลวงพ่อคูณเหรียญนี้นะครับท่านจะดูกระแสของ รอยการกระแทกนะครับรอยการกระแทกเกิดกระแสแล้วก็พื้นผิวของเหรียญเนี่ย มันมีธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาติซึ่งอนาคตในอีกไม่กี่ปีเนี่ยจะมีการผลิตเหรียญ แบบนี้ออกมาแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปอีก การจะปลอมเหรียญแบบนี้นี่ ผมโดยความคิดส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่ามันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า ด้วยความที่ต้องลงทุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่นำเสนอวันนี้นั้นก็คือว่านี่เป็นมรดก ชิ้นสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่หลวงพ่อคูณท่านได้ ทิ้งเอาไว้นะครับหลวงพ่อคูณท่านมรณภาพเมื่อ วันที่ 16 พฤษภาคม 2558 นะครับสิริอายุรวม 92 พรรษา ท่านเป็น พระที่มีศิลาจารวัตรที่สวยงามงดงามนะครับมีบารมีสูง ตลอดชีวิตที่ท่านดำรงเพศบรรพชิตนั้นท่านได้สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน และสร้างสาธารณูประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนา ถึงแม้ว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะไม่เคยได้ใกล้ชิดสนิทกับท่านแต่ว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยทราบมาว่ามีพระบ้านนอก รูปหนึ่งนะครับที่ คุยกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชโดยใช้ภาษาบ้านๆภาษาธรรมดาธรรมดานะครับ ใช้มึงกูกับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 คือท่านเป็นคนที่ ปากกับใจตรงกันนะครับ มีเรื่องที่น่าคิดอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของคนสนิทใกล้ชิดหลวงพ่อนะครับ เมื่อตอนที่ท่านมรณภาพไปแล้ว บรรดาคนสนิทใกล้ชิดของหลวงพ่อที่เมื่อก่อนนี้ เคยมั่งมีนะครับ เงินทองมากมาย แต่สุดท้าย คนเหล่านั้นก็ไม่เหลืออะไรนะครับ หลวงพ่อท่านได้เคย พูดไว้ว่า เงินทองทั้งหลายที่ชาวบ้านเขามอบมาให้ท่านนั้น ท่านเป็นเพียงสะพานบุญนำเงินที่เขาอนุโมทนายกสาธุท่วมหัว เพื่อไปช่วยในการสร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน นะอย่าได้เอาเงินไปใช้ในทางไม่ชอบ ความจริงมันก็ได้ปรากฏนะครับว่าใครที่เบียดบังนะครับ ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะฝากท่านนะครับว่าถ้ามีโอกาสได้พบเจอเหรียญ ใบเสมามหามงคลนี้ ในราคาย่อมเยาก็ควรจะเก็บหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่หลวงพ่อท่านได้มอบไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่นะครับในคลิป